โอ้ มื้อนี้ได้ลาบพี่น้อง ลาบต้ม ลาบต้มแซ่บ มื้อนี้ได้ลาบ จัดลาบพี่น้อง แซ่บๆ สวัสดีครับพี่น้อง มามื้อนี้กินลาบพี่น้อง ลาบ โอ้ คักขนาด จัดลาบไปพี่น้อง แบบขมอำลำ ต้มกันเลย ลาบพี่น้อง มา มาบัด กินกับแม่บ้านมื้อนี้พี่น้อง แซ่บคือกันนั้น อ๋อ แซ่บกะเถาะ คักขนาดเลยติ ต้มพี่น้อง ต้ม ต้มขมๆ อำลำ ลาบบัด โอ้ยเบิดแล้วพี่น้องมา เริ่มแซ่บแล้วพี่น้อง ลาบ โอ้เข้าท่าขนาดพี่น้อง ลาบต้ม มื้อนี้จัด ลาบ ขมต้มแซ่บนะครับสำหรับมื้อนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ